สปป.ลาวนะครับ สูตรคำนวณแนวทางคนเมืองตากวันนี้วันที่ 18 เมษายนนะครับ
ค่ะ
ชุดวินนะครับ ลุงไก่จะเน้นไปที่ชุดวินนะครับไม่ได้เน้นตัวเจาะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวหลักเด่นรูดวิ่งครับฟันเม็ดเดียวตัวเดียวแข็งๆนะครับ เด่น8รูด8วิ่ง8นะครับ
ค่ะ
รอง6นะครับเด้อรอง 6 3ตัวลุงไก่จับให้2หางนะครับ
ค่ะ
หางแรกจะเป็น385อีกหางนะครับ769นะครับ
ค่ะ
38 35 85 76 79 69นะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมชุดวินนะคะ ชุดวินของคนเมืองตากวันนี้วิน6ตัวเนาะก็มี3 8 5 7 6 9นะคะ แล้วก็สายออกกำลังกายเนาะสายเด่นวิ่งรูดฟันตัวเดียวเม็ดเดียว8นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ลอง6ค่ะสำหรับสปป.ลาววันนี้ ปกติเนาะชุดวินจะวินออกมาได้ทั้งหมด15ชุดเนาะ
ครับ
แล้วลุงไก่ก็
15คู่15 หางนะครับ
ค่ะค่ะเพราะว่าชุด6ตัวก็จะวินออกมาได้ทั้งหมด15ชุด15หางแล้วก็ลุงไก่ก็จะคัดออกมาพิเศษคัดออกมาเลยนะคะไม่ใช่พิเศษคัดออกมา
ก็เหลืออยู่6หางเนาะ
ค่ะให้เหลือ6หาง
แล้วก็จะ
เหลือ 3
มี
<laughs>
ตัวชอบนะครับ ตัวชอบ
มีตัวชอบตัว
ไม่ได้เน้นนะครับ
ค่ะ
แต่ชอบเนาะชอบส่วนตัวนะครับ
ค่ะเป็นตัววงกลมเนาะเดี๋ยวคอยลุ้นกันว่าคนบางตากจะ
ครับ
วงกลมให้ตัวไหนเนาะค่ะท่านผู้ชม จากชุดวินเนาะจากชุดวิน6ตัวเนาะวินออกมาจะได้ทั้งหมด15คู่นะคะท่านผู้ชม15คู่15ชุดแล้วก็จาก15ชุดลุงไก่ก็คัดออกมาให้เหลือ6เนาะแล้วก็จาก6ก็จะคัดออกมาให้เหลือ3นะคะเป็นชุดวงกลมชุดชอบส่วนตัวของคนเมืองตากเนาะของลุงไก่ของเรานะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าวันนี้ ลุงไก่ของเราเนาะจะเน้นไปที่ตัวไหนนะคะท่านผู้ชม ชุดออกกำลังกายนะคะชุดออกกำลังกายฟันเด่นเม็ดเดียวกันแข่น8ได้จ้ะท่านผู้ชมวันนี้เด่น8เด่น8 รอง 6ค่ะ
นี่นะครับ
มาแล้วชุดวงกลมมาแล้วค่ะ
385นะครับ38 35 85นะครับ ตัวนี้นี่ชอบพิเศษเนาะชอบเป็นพิเศษนะครับสำหรับวันนี้เนาะวันที่ 18นะครับ
85 ค่ะ ค่ะ
เย็นนี้นะครับ
85 ค่ะ85น่าลุ้นนะคะคนบางตากลงไก่เพราะว่าน่าจะตามขนมไทย
ก็ไม่รู้ต้องรอติดตามคืนนี้เนาะครับเนาะ
<laughs> ป้าโยชอบนะคะ85น่าจะตามขนมไทย
3ก็ สวยนะครับเนาะ
ค่ะ
ก็มีสิทธิ์มาได้ทั้ง2หางนะครับบางทีตัวนี้อาจจะมาคู่ตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้อาจจะมาคู่ตัวนี้อะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีสิทธิ์มาได้เนาะแต่ ที่ลุงไก่จับแบบนี้ลุงไก่ชอบเนาะ
ค่ะ
FC ท่านใดจะจับตัวไหนก็ได้นะครับ ภายใน6ตัวที่ลุงไก่ให้ไว้นะครับเนาะ
ค่ะ 6ตัวก็คือชุดเต็ม15ชุดนะคะ แต่วันนี้คือลุงไก่ไม่ได้อยู่บ้านคือวันนี้จะมาอะไรนะส่งน้ำ
ครับ
ค่ะส่งน้ำผู้เฒ่าผู้แก่ ก็เลยไม่ได้ทำชุดเต็มให้ท่านผู้ชมเนาะเพราะว่ามี FC ถามหาชุดเต็มอยู่แต่ว่าไม่ได้ว่างค่ะ วันนี้
ครับชุดเต็มก็อยู่ในชุดวินนี่แหละครับ
ค่ะ
ครับวินมามันจะ ได้หมดทุกตัวนะครับเนาะ
ค่ะ
38 35 37 36 39 อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะก็ไล่ไปเนาะทั้งหมด15ชุด
ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะแคปไว้นะครับเด้อ
แคปไว้เลยค่ะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางนะจากสปป.ลาวสูตรคำนวณของคนเมืองตากเนาะ
ครับ มาไม่มาถูกผิดไม่ว่ากันนะครับ
ค่ะ
สูตรนะครับมีเข้ามีหลุดครับ ไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดเนาะ
ค่ะ
เป็นเพียงแนวทางนะครับ
ค่ะ โอเคแคปอีกรอบนึงนะคะสำหรับวันนี้เนาะป้าโยก็ชอบมากเป็นพิเศษนะคะป้าโยอันนี้เป็นความชอบของป้าโยเองป้าโยก็ชอบ85นะคะท่านผู้ชมเพราะว่า
ครับ ครับ
ป้าโยชอบตามขนมไทย
คลิปนี้
<laughs>
ลุงไก่ Channel คนเมืองตากนะครับ
ค่ะ
เพจคนเมืองตากเนาะเฟซคนเมืองตากนะครับ
ค่ะ
แอปแดงก็จะเป็นลุงไก่ Channel นะครับขอ
ค่ะ
จบแค่นี้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ลุงไก่ Channel คนเมืองตากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ป้าโยพารวยแม่ตุ๊คนเดิมนะครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮงๆปังๆนะครับเด้อ
ค่ะ